เราแวะจากแมวตกปลานะครับมาหาเจ้าแมวอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นการตกเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ตกปลาเป็นการตกอาหารขึ้นมาจากน้ำนะครับ <laughs> เจ้าแมวตัวนี้แปลกกว่าตัวนู้นตัวนู้นเนี่ยตกปลาแต่ว่ามีขนาดใหญ่มีกำลังเยอะตกได้แต่ตัวนี้ตกอาหารขึ้นมาแล้วอาหารมีชีวิตด้วยนะฮะวิธีการของเจ้าแมวตัวนี้นะฮะคือตกลงไปนะครับหย่อนลงไปให้ลึกที่สุดแล้วก็เกี่ยวอาหารขึ้นมา มีจำนวนบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้ตกได้กี่ชิ้นต่อหนึ่งรอบเราตกได้5ชิ้นต่อหนึ่งรอบอาหารที่ขึ้นมาเนี่ยเจ้าอาหารที่มีชีวิตอยู่จะกินเข้าไปแล้วก็กลายเป็นเงินเพื่อให้เรามาอัปเกรดความจุอัปเกรดความยาวของสายเบ็ดนะฮะ ส่วนอันนี้ Portal เนี่ยเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นการโคลนอาหารที่เราตกขึ้นมาอาหารจะมีจำนวนมากขึ้นเงินได้เยอะขึ้นนะครับ น่าจับมาอยู่ด้วยกันนะแมวตกปลาตัวนู้นกับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะดูแบบกวนๆ ตัวนู้นเนี่ยจริงจังตกตัวใหญ่ โอเค เพิ่มความยาวสายเบ็ดเลเวล6ตกลงไปลึกขึ้นเจอกับอะไรเจอกับทาโก้ เจ้าทาโก้ตัวใหม่ เฮ้ผมคือทาโก้เหลือประตูวาร์ปอีกหนึ่งอัน ตกเอ้ยนี่อะไร พลั่วพลั่วไว้ทำอะไร หมดแล้ว หมด6อันก็ดูได้ต่อนะฮะอัปเกรดอันนี้ไปก่อนความยาวสายเบ็ดดูโฆษณานิดนึงเรามาดูกันนะครับว่าเรายิ่งตกลงไปลึกขึ้นจะเจอกับอาหารอะไรที่แปลกๆบ้างนะฮะตอนนี้ยังเป็นของกินปกติอยู่ทาโก้เบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายแล้วก็แก้วมังกรนะฮะไม่มีอะไร อาหารปกติแต่อยู่ในน้ำได้ไงอ๋อไส้กรอก ตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่ง ผมคือไส้กรอกฮอทดอก มีคุยด้วยเฮ้ยมีเรือมาฉันมาถึงแล้วโอ้นายมาจากไหนเนี่ยมาจากอีกฝั่งหนึ่งของโลกแบนน่ะโลกแบนเหรอ ก็ฉันว่ารู้สึกว่ามันแบนนะอย่ามาล้อเล่นกันนะเดี๋ยวก็มีคนเชื่อหรอกก็มันคือความจริงไม่เห็นไปเลยเลยนี่ เจ้าอันนี้อ๋อเป็นเกาะใหม่ฮะ ตรงนี้หมดก็ไปเกาะอื่นตอนนี้มี4เกาะครับเราอยู่เกาะแรก เหมือนจะอยู่ที่ชั้นที่5หรือเปล่าอ๋ออาหาร ฉันอยากให้ท้องฟ้ามีเมฆมากกว่านี้จังเลยทำไมล่ะ คือว่าฉันเนี่ยเป็นฮอทดอกอ๋อร้อน ฮ่าฮ่าฮ่า ตลกไหมล่ะ <laughs> ไม่ตลกเลย ว่าแล้วแหละ เราอยู่ในน้ำนานเกินไป โอเคครับเก็บต่อ ทาโก้ฮอทดอก คือฮอทดอกตัวนี้ราคาแพงสุดใช่ไหม ต้องพยายามเก็บขึ้นมาเยอะๆได้กุญแจมาด้วยอ้าวหยิบสมบัติขอบคุณที่ปลดล็อกฉันนะเอาไปเลย4อัน อ๋อเก็บได้10อัน ต่อ1รอบ ดูโฆษณาอีกไหมได้อีก4อันนะ เรียบร้อยเป็นตัวเสริมที่ตกลงไปแล้วได้เพิ่มอีก10อันต่อ1รอบนะฮะ นี่เกาะอยู่ อันเดิม5อัน แล้วก็เสริมมาอีก10อัน รอบหนึ่งก็ได้เยอะขึ้น แล้วก็ดูปด้วยดูปอาหาร ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมอีกไปตกไปให้ลึกกว่านี้ จะเจอกับอะไรที่น่ากิน หรือไม่น่ากิน แต่ว่ามีชีวิตแน่นอน คือเราไม่ได้กินเองนะเขากินของพวกเขาเอง <laughs> แล้วก็ให้เงินเรา นี่มันคืออะไรกันเนี่ย อ่ะลงไปอีกขั้นหนึ่งเลเวล8ฮะ เจอกับอะไรอุ้ย ขาหมูใช่ไหม น่องไก่ขาหมูขาหมู แฮมแฮมแฮม โอ้ อันนี้คืออะไรอีกเนี่ย ฮะคืออะไรอันนี้ อ๋อ potato เกมนี้มันแปลกมากเลยนะ <laughs> ก็นายอยู่ในเกมนี้ไม่ใช่เหรอทำไมมีอาหารอยู่ในมหาสมุทรด้วยเนี่ยแล้วก็อาหารเนี่ยกินอาหารตัวอื่นด้วยมันเกิดอะไรขึ้น อ่ะตกต่อ พั่วมาอีก3อัน โอเคครับ โหตอนนี้ใช้เป็นแสนแล้วอะ160,000 240,000อันนี้ขุด กดเพื่อขุดอ๋อเป็นรางวัล18โอ้โหอันนี้ ประตูวาร์ป อ๋อหมวกอะไรอ่ะ เอ๊ะดูโฆษณาได้นี่เมื่อกี้ ไม่ทัน12อะละฮะคราวนี้เพียบเลยครับตัวบูส ตกมาให้หมดเลย เจ้ามัน แล้วดูหน้าตอนกินฮะ <laughs> กินอย่างอร่อยอร่อย กินพวกเดียวกันเอง ตกอาหารขึ้นมาให้อาหารกิน เจอกับขนมปังชีส หรือขนมปังหรืออะไรมาดูสิ นายคือ ขนมปัง lemon tart อ๋อทาร์ตมาเพิ่มอันนี้ความจุ7อันเต็มที่แล้วครับ7อัน7อันมันน้อยมากเลยนะ สุดท้าย boost 18อัน ดึงมาเยอะๆเลยดึงมาเยอะๆดึงมาเยอะๆ เก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมด 30,000อู้ชีส ใช่ไหม อันนี้น่าจะชีส พาเมซานชีส โอ้ยทำไมน่ากลัวอย่างนี้ <laughs> ชีสดูน่ากลัวมาก ฉันแค่เบื่อที่จะอยู่ในเกมนี้แล้วมันมีแต่ซ้ำไปซ้ำมาถ้าเกิดมีใครพูดว่าชีสอีกสักครั้งหนึ่งฉันคงคลั่งแน่นอนอ่ะเก็บพลั่วให้ได้อีกหนึ่งอัน จะได้มีตัว boost ตอนนี้เก็บได้น้อยมาก แค่7ชิ้นต่อ1รอบ เงินน้อยจริงๆอ่ะมา ขอบคุณมาก ดูโฆษณาอีกไหม <laughs> อีกแล้ว อ่ะดูเบอร์เกอร์ไม่ค่อยได้กินแล้วอ่ะตอนนี้ หิวไหมเบอร์เกอร์ ตกไม่โดน เต็มซะก่อนอ่ะอีกชั้นหนึ่งฮะเลเวล11ไป12จะเจอกับอะไร โอ้อันนี้คืออะไรดูไม่ออกแฮะ เผือกเหรอ มีมันแล้วมีเผือก ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นายคือ passion fruit อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรแล้วอะสวรสเริ่มเป็นอาหารที่แบบมีคุณค่าทางโภชนาการ ผลไม้อะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ junk food ได้อีกชั้นหนึ่ง เลเวล12ไป ลงไปเลย ขนมปัง ลงมาเจอขนมปัง ทำไมนายว่ายน้ำลึกจังขนมปัง ขนมปังครับ ว่าไงขนมปังขนมปังขนมปังตอนที่หนาวๆเนี่ยฉันจะกลายเป็นขนมปัง อ่ะขุดให้หมด ตัววาร์ป21 21โอ้หมวกตำรวจ เป <laughs> ลี่ยนหมวกใหม่เบอร์เกอร์ไม่ได้กินแล้วอ่ะเบอร์เกอร์สงสารนายยังเลย190,000ครับโอ้โห เจอกับ ดูไม่ออกคืออะไรเนี่ยผลไม้แน่เลย น่าจะผลไม้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา นายคือลิ้นจี่โอ้ยน่ารักได้เกาะใหม่แล้วโอ้ไปได้แล้วฮะมีฟาร์มมี merch แล้วก็เกาะ2ครับ อ๋อฟาร์มของเจ้าตัวนี้ ที่มาเปิดร้านแต่ว่าตรงนี้ยังไม่หมดเลยนะยังมีอีกเพิ่งจะ12มี30อย่างฮะ30อย่าง อันนี้คือปลากระป๋องใช่ไหม <laughs> ไหนคือเค้ก โอ้โหของกินเพียบสุขสันต์วันเกิดนะแล้วก็วันนี้วันเกิดฉันด้วยเอาล่ะขอไปฉลองวันเกิดก่อนนะ ยังไงอ่ะก็จุดไฟไง <laughs> จุดไฟที่ตัววันเกิดของฉันเนี่ยไฟมันสว่างมากเลย มันน่าจะเจ็บปวดนะเพราะว่านายติดไฟ ใช่แต่ว่านี่แหละคือชีวิต ไปลงไปอีกชั้นหนึ่ง เลเวล15เจอกับ ซูชิ อาหารเริ่มเยอะแล้ว อ๋อนิกิริ ข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้น อ่ะไปขั้นหนึ่ง เจอกับ ดูไม่ออกอีกแล้ว โดนัทเหรอ cinnamon bun ฉันน่ารักไหมใช่น่ารักมากโอ้ขอบคุณมากเลยฉันพยายามจะเป็นต้นแบบนะ role model โอ้มีขวดน้ำยาด้วย คืออะไรอ่ะ เป็นบูสอีกหรือเปล่า โอ้ตื่นแล้วบ้านตื่น โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเรากำลังลอยอยู่ ใช่ฉันรู้แต่ว่าทำไมล่ะแล้วทำไมถึงจะไม่ล่ะ ขอบคุณที่ปลุกนะคือตอนนี้มีพลังงานเยอะเลยก็เลยบินได้อ้าวบ้านจะบินครับ โอ้ไม่ บินเหรอบินไปไหนอะ ขอตกก่อนได้ไหม อุตส่าห์มีบูส แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เก็บมาเก็บมาเก็บมา ข้างบนคือแทบไม่ได้กินเลยฮะ แกมังกรเอ่ยเบอร์เกอร์เอ่ย โอเคครับลงไปลึกอีกชั้นหนึ่งเหลือ19เจอกับอะไรพริก พริกมาอยู่ข้างล่าง เจ้าพริกเจ้าพริก พริกกินพริก <laughs> Pepper เอาละผมว่าลองบินดู Tap to fly อ้าว ไปไหนอะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยคืออะไร คืออะไร เก็บอะไรเนี่ย หรือว่าเอา reward ได้รถ พลิกขับรถแล้วอันนี้อะไร เดี๋ยวนะ เต็มไปหมดเลย อันนี้คือ Flying Cafe ได้ 5 Flying ครับ ดูโฆษณา <laughs> คือฉันพยายามที่เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพน่ะ แต่ตอนนี้ฉันกลายเป็นฟาสต์ฟู้ด <laughs> เพราะว่าขับรถ เลยกลายเป็นฟาสต์ฟู้ด ลงมาเลยครับ มีอิฐด้วยเหรอ รอบนี้มีอิฐด้วย เก็บได้แค่ไม่กี่ชิ้นเอง เหมือนเป็นของมาประกอบ อันนี้เนี่ย เนี่ยเป็นของรางวัลเพื่อมาตกแต่งอาหารนะฮะ ขับรถอะไรอย่างนี้ มันน่าจะเป็นตัว boost นะฮะ เพื่อให้เราอาหารกินอาหารแล้วได้เงินเยอะขึ้นนะครับ น่าจะอย่างนั้น อู้ อะไรเนี่ย Fortune Cookie หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ มาเยอะๆหน่อย ฮะอ่ะ โอ้ รอบหนึ่งได้เท่าไหร่ เฮ้ย แดนใหม่อีกแล้วเหรอ pumpkin pie กินไปเลย กินไปเลย ชั้นต่อไป 24 boost มีเยอะไม่เป็นไร แตงโม หรือว่าไอติม แตงโม แตงโม แตงโมเป็นซีก อ่ะฮะ ต่อไปเป็นอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นซูชินี่แหละ สลาย ซูชิ ซูชิ มันเลย มันเลย ชั้นต่อไป เจอกับอะไร ซูชิแล้วก็เป็นอะไรเนี่ย ซีเรียลหรือว่าซุป มีแต่ของกินฮะ ซีเรียลแน่เลย Oatmeal ข้าวโอ๊ต เฮ้เฮ้เฮ้รู้ไหมว่าอะไรดีกว่า oatmeal ใช่แล้วไม่มีเลย ฉันคืออาหารที่ดีที่สุด โอ้โห นายอาจจะหยุดเล่นตอนนี้เลยก็ได้นะ โอ้โห ตกเยอะมากฮะวันนี้ ลงมาได้ไกลมาก อู้ ได้อีกชั้นไหมได้อีกชั้นหนึ่งลองดูซิ เจออะไร ลงมาเหมือนเป็นแอปเปิลใช่ไหมฮะ น่าจะแอปเปิล แอปเปิล อ่ะ โอเคครับ นี่คือเจ้าแมวตกอาหารขึ้นมานะฮะ ตกมาได้เยอะมากวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ